เอาละครับก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับเกม haikyuu Fly High กับทางฝั่งของการีน่านั่นเองนะครับที่เพิ่งเปิดตัวให้เราได้เล่นกันเนี่ยเมื่อวานตอนสองทุ่มเลยนะครับผมเรียกได้ว่าดึกๆกันเลยทีเดียวนะแต่ก็อยู่ในช่วงไม่ได้ดึกมากนะครับผมทำให้หลายๆคนเนี่ยกำลังมองหาในส่วนของตัวละครสุดตึงที่ควรมีติด ไอ ดี ไว้นะครับในวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะหยิบยกมาให้แบบเต็มๆเลยนะครับว่าเราเนี่ยควรที่จะเลือกตัวไหนก่อนดีในช่วงเซตแรกแล้วก็ไปเลือกตัวนั้นตัวนี้ไต่ลำดับไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะได้มีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยเก็บไว้ใช้งานได้เยอะๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าจะมีอะไรเนี่ยที่น่าสนใจกันบ้างก่อนไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำ ไลน์ซี่การ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเกมมือถือราคาถูก หรือเติมเกม haikyuu Fly High กับทางด้านของ ไลน์ซี่การ์ดเนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะเรามาเริ่มกันในส่วนของอันดับแรกกันก่อนดีกว่านะครับ อันดับแรกเนี่ยก็จะมีในส่วนของการเลือกตัวละครแบบสี่ตัวในช่วงแพ็คมือใหม่ หรือว่าเป็นแพ็คช่วงที่เปิดกาชาแรกๆ ให้เราเนี่ยมี เอส เอส อาร์ ตัวแรกเป็นของ ไอ ดี นะครับผม มันจะมีตัวละครให้เราเลือกเนี่ยอยู่ทั้งหมดประมาณสี่ตัวด้วยกัน ก็คือตัวแรกเนี่ยไฮบะเลฟนะครับผม ตัวนี้เลย อ่า ตัวนี้ก็จะมาด้วย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นทางฝั่งของตัวนี้นะครับผม อิวะอิซึมิฮาจิเมะนั่นเองนะครับ สองตัวแล้วนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของตัวที่ผมเลือกมานะครับ ก็คือเรียวโนสุเกะทานากะนั่นเองนะครับผม และส่วนตัวสุดท้ายก็คือทางฝั่งของอาโนเนะทาคาโนบุ มีทั้งหมดเนี่ยสี่ตัว ไอ้สี่ตัวนี้เนี่ยเราควรเลือกตัวไหนก่อนดี อันดับแรกเลยนะครับ สี่ตัวเนี้ยจะมีทั้งหมดอย่างละสองตัวที่เป็นคนละตำแหน่งกันตำแหน่งที่ผมแนะนำอยากจะให้เลือกเนี่ยก็คือตำแหน่งที่เป็นมือตบนะ มือตบในที่นี้เนี่ยจะมีความสามารถในเรื่องของการตบที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็โหดเอาเรื่องมากๆเลยนะครับ เพราะว่าในส่วนของมือตบเนี่ยจะมีให้เราเนี่ยได้เลือกกันอยู่แค่สองตัวก็คือตัวนี้นะครับผมฮาจิเมะกับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่ผมเลือกมานั่นก็คือทางฝั่งของริวโนสุเกะนั่นเอง สองตัวนี้จะเป็นมือตบนะผมไม่ค่อยแนะนำให้เลือกในส่วนของสายบล็อกสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือทางฝั่งของไอบะเลิฟกับทางด้านของตัวนี้นะครับผมทาคาโนบุ เพราะว่าสองตัวนี้เป็นฝั่งกันทั้งหมดเลย เหตุผลเนี่ยคืออะไรทำไมผมถึงไม่แนะนำให้เลือกสองตัวนี้นะครับ ก็คือในช่วงแรกเนี่ยเรายังขาดมือตบอยู่อย่างทีมของเรานะครับ มีผู้เล่นทั้งหมดเนี่ย ด้วยกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณนี้ใช่ไหมอันนี้คือไม่นับในส่วนของ เอ เอส อาร์ ที่ผมได้มาด้วยนะครับผมตอนนี้ก็จะมีตัวตบอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเป็นตบที่แบบว่าค่าพลังไม่ได้สูงมากทำไมเราถึงคิดว่าค่าพลังไม่ได้สูงนะครับเพราะว่านี่ครับลูกตบเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามร้อยยี่สิบแปดอันนี้คือผมอัดเลเวลไปด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอามือตบจริงๆอ่ะมาเลยนะครับความสามารถของเขาเนี่ยจะอยู่ที่สี่ร้อยสิบสามซึ่งสามารถตบได้แรงมากๆการตบแรงไม่แรงเนี่ยขึ้นอยู่กับการบล็อกของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับว่าฝั่งบล็อกฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยสิบห้าเนี่ยเราอาจจะตบไม่ทะลุบล็อกด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงตบเนี่ยน่าจะเหมาะกับคนที่ชื่นชอบเรื่องของ damage ผู้เล่นระดับ เอ็ม เอส เนี่ยควรมีติด ไอ ดี ไว้เป็นอันดับที่หนึ่งเลยหลายคนก็อาจจะถามว่าเอ้ยตัวอื่นเนี่ยมันก็ตบได้แล้วเอาตัวอื่นมาแทนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเอาตัวตบเสมอไปหรอกมันก็อาจจะใช่นะครับแต่ว่าตบได้กับตบเป็นเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับผมอย่างตบได้เนี่ยอ่าค่าตบเห็นไหมบุกเร็วแค่หนึ่งร้อยสิบห้า ถ้าเป็นตัวตบเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบกว่านะครับผมนี่คือระดับ เอส เอส อาร์ นะยังไม่นับ ยู อาร์ ถ้า ยู อาร์ เนี่ยพุ่งไปหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วนะครับตบแรงตบเร็วแล้วก็แถมค่าตรงนี้เยอะด้วยแล้วถ้าเกิดว่าเป็นมือบล็อกโดยกำเนิดอย่างเงี้ยค่าบล็อกมันหนึ่งร้อยยี่สิบสองเห็นไหมค่าบล็อกมันเยอะกว่าแบบเท่าตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกตำแหน่งที่มันตรงจุดไม่ใช่ว่าใครแบบตบได้ก็เอามาใส่แทนอย่างเงี้ยมันจะทำให้ทีมของเราเนี่ยสามารถไปได้ไกลด้วยนะครับอย่างถ้าเกิดเป็นตัวเสิร์ฟเห็นไหมนี่เสิร์ฟแค่หนึ่งร้อยหกใช่ไหมครับถ้าเป็นระดับ S ตรงเนี้ยอ่าตำแหน่งของเขาเสิร์ฟหนึ่งร้อยสิบห้าอ่านี่ก็จะมีลูกส่งก็คือเป็นตัวชงนั่นแหละสามารถทำได้ทั้งคู่เลยก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถือว่าค่อนข้างหลากหลายมากๆแต่ว่าตัวนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยจริงๆแล้วมีระดับที่เป็น ยู อาร์ ด้วยนะครับหรืออย่าง Libero นะครับตำแหน่งของใครของมันเห็นไหมตำแหน่งรับก็คือรับลูกหลังจากที่บล็อกเนี่ยรับไม่ไหวนะครับเพื่อที่จะมา combo ต่อเนื่อง stat ที่ทำได้เนี่ยก็จะสูงกว่าอันอื่นเยอะเลยนะครับอ่าเสิร์ฟก็อาจจะเน่านิดนึงบล็อกอาจจะเน่าหน่อยนึงนะครับตบแรงก็ไม่ถึงร้อยด้วยแล้วอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยก็คือในส่วนของโบนัสเข้าเรียนนั่นเองนะครับผมที่จะแจกซึกิชิมะเคมาให้เราในช่วงเจ็ดวันแรกแล้วเจ็ดวันเนี่ยมีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้ในส่วนของมือบล็อกเลยผมก็เลยแนะนำว่ายังไม่ต้องเลือกในฝั่งของตัวมือบล็อกทั้งสองตัวเนี่ยมาติดไว้ก่อนนะครับใช้ตัวระดับ เอส อาร์ ไปก่อนก็ได้ว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวเนี่ยครบเจ็ดวันปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีมือบล็อกอย่างซึกิชิมะเคเนี่ยไว้ครอบครองแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะผนวกกันกับในส่วนของการจัดทีมและเพราะว่าทีมตอนนี้เรามีทั้งหมดอยู่ประมาณสองตัวด้วยกันใช่ไหมครับที่จะได้แล้วแน่ๆอ่าเท่ากับว่าเรามีในส่วนของ เอ็ม บี นะครับตัวบล็อกหนึ่งตัวแล้วก็ ดับเบิลยู เอส อีกหนึ่งตัวเราก็ต้องหา Libero หา S ก็คือมือเสิร์ฟแล้วก็การ ตั้งรับหรือว่าตัวชงให้เพื่อนเนี่ยเข้าไปตบนะครับผมส่วนตัวที่เหลือเนี่ยจะเอาตัว เอ็ม บี อีกตัวหนึ่งหรือ ดับเบิลยู เอส อีกตัวหนึ่งก็ได้แล้วแต่เรานะครับแต่ว่าช่วงแรกๆเราจะได้ เอส อาร์ กันอยู่ที่ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่เราจะต้องหาต่อไปเนี่ยมันก็จะอยู่ในตู้รับสมัครเลยซึ่งรับสมัครเนี่ยก็จะมีหลายตู้มากๆเลยนะครับให้เราเนี่ยได้เลือกใช้กันสำหรับคนที่เป็นสายฟรีนะครับเราจะต้องมากดตู้นี้อยู่แล้วก็คือรับสมัครแบบเลือกซึ่งผมเนี่ยเลือกทางฝั่งของริเบโรไปก็คือตัว U นะครับแต่ว่าตัว U เนี่ยมันไม่ออกไปออกตัว K นะครับหลุด rate เต็มเต็มคาราเบลเลยเลยทำให้ผมเนี่ยยังไม่ได้รับในฝั่งของริเบโรหรือว่าตัวชงให้เพื่อนตบนั่นเองนะครับก็ยังขาดตัวนี้ไปซึ่งตอนนี้เนี่ยสายฟรีก็มีทั้งหมดสามตัวแล้วนะถ้าเกิดว่าเรานับในส่วนของทุกตำแหน่งนะครับหลังจากที่เลือกทางฝั่งของสายตบมาหรือว่าตัวริวโนสุเกะกับฮาจิเมะมาแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเราก็เหลือทางฝั่งของตัวเสิร์ฟและตัวเสิร์ฟเนี่ยถ้าเอาจริงๆแล้วมันจะมีตัวแพ็คต่อเนื่องให้แต่ว่าถ้าไม่ใช่สายเติมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ใช้แพ็คนี้นะครับส่วนอีกแพ็คหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแพ็คผู้เล่นใหม่เราก็จะได้ทางฝั่งของตัวนี้มานะครับเขาเรียกว่าพระรองตัวตบของเรานั่นเองซึ่งการตบเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆเท่ากับว่าตอนนี้ในทีมของเราเนี่ยก็จะมีตัวเสิร์ฟหนึ่งคนนะครับตัวตบหนึ่งคน ตัวบล็อกหนึ่งคนอันนี้คือครบแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเราเปิดแปดสิบโลการันตีหรือว่าออกก่อนเนี่ยได้ทางฝั่งของริเบโรมาหรือว่าตัวชงมาให้นะครับก็จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวเลยอันนี้ไม่นับตัวอันนี้ละกันที่เป็นสายเติมแล้วกันนะครับเติมสามสิบเก้าบาทหรือสามสิบห้าบาทผมก็เรียกว่าสายเติมแล้วกันนะก็คือตัดทิ้งไปนะครับก็จะมีทั้งหมดสามตัวหลังจากนี้เราก็จะหาในส่วนของตัวบล็อกเพิ่มอีกหนึ่งแล้วก็ตัวตบเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับมันจะได้แบบว่าเวลาเราลงแข่งเนี่ยเราจะได้ใช้ท่าไม้ตายได้หลายตัวนะครับเห็นไหมฝั่งผมเนี่ยมีไม้ตายครบทุกตัวเลยเวลากดไม้ตายเนี่ยก็ดูตรงนี้นะครับว่าแต้มตบของเราเนี่ยเยอะมากที่สุดอ่ะคือตัวไหนก็เอาตัวนั้นอ่ะขึ้นไปตบแทนอะไรประมาณนี้นะครับผมมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเก็บแต้มเพิ่มได้นะครับก็ต้องดูฝั่งนู้นด้วยว่าฝั่งนู้นเนี่ยจะมีการตบหรือการบล็อกเราเนี่ยยังไงกันบ้างนะครับซึ่งเราก็ต้องดูว่าค่าบล็อกใครสูงสุดก็มากดรับแบบนี้อ่ามันก็จะบล็อกได้นิดหน่อยแต่มันจะมีคำว่า bad มี normal มี perfect ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นข้อเสียของคนที่ เน้นเรื่องของ skill เนี่ยเยอะมากกว่านะครับผมเนี่ยเห็นไหมติด bad ปุ๊บเนี่ยก็ค่อนข้างแย่เราก็ได้แต้มมาแล้วเพราะว่าเราต้องเช็คในส่วนนี้ด้วยนะครับก็คือ stamina ยิ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีตัวละครเลือกใช้งานน้อยหรือว่าสับเปลี่ยนตัวละครได้น้อยเนี่ย stamina จะลดไปเรื่อยๆซึ่งจะทำให้ตัวค่าความเหนื่อยของมันเนี่ยสูงแล้วอาจจะทำให้ตัวเนี้ยไม่สามารถที่จะบล็อกได้แบบ perfect หรือว่าบ normal เลยนะครับ จะติด bad อย่างเดียว ซึ่ง bad เนี่ยหลายคนก็เคยทำมาแล้ว อย่างเช่น ถ้าผมจะเสิร์ฟให้มันติด bad นะครับ เนี่ยกดอย่างเงี้ย อ่า ตรงนี้ไม่มี bad เลยมี normal เพราะว่า stamina ยังเต็มอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าติด bad ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย เราจะเสิร์ฟแบบเบามากๆ แล้วก็ฝั่งศัตรูเนี่ย ก็สามารถที่จะบล็อกเราได้ด้วยนะครับ มาถึงได้มีการเปลี่ยนตัวระหว่างแมตช์ได้ครับ แต่ว่าต้องรอเวล สิบเก้า นะ ผมกำลังเร่งเวลให้ทันอยู่ตอนนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ